สวัสดีค่ะเด็กๆ อ่ะ แนวข้อสอบวิทยาศาสตร์มหนึ่ง อันนี้ครูเอาแนวของปีหลักสูตรเก่ามานะ มันตรงเรื่องเดียวกันครูก็เลยเอามาให้ดูเป็นแนวทางนะ ของฉันตรงนี้มันไม่ใช่มสองนะ อุ้ย อันเก่ามันเป็นของมสอง แต่อันใหม่ก็คืออยู่ในระดับชั้นมหนึ่ง อ่ะ เขาพูดถึงเรื่องอะไร เราเรียนกันเรื่องสารบริสุทธิ์ ถูกไหม เราเรียนกันเรื่องสารบริสุทธิ์ สารบริสุทธิ์ สารคือสารเนื้อเดียวที่ประกอบด้วยสารเพียงชนิดเดียว และสารบริสุทธิ์ ทวนให้ฟังนิดนึง เราเคยเรียนกัน เราเรียนกันเรื่องนี้ สารบริสุทธิ์ เป็นสารเนื้อเดียวที่มีอยู่สองกลุ่ม สารเนื้อเดียว บริสุทธิ์ เอ่อ ประกอบไปด้วยสารเพียงหนึ่งชนิด แต่ยังสามารถเอาเป็นแบ่ง แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม ก็คือกลุ่มที่เป็นสารประกอบ กับกลุ่มที่เป็นธาตุ ใช่ไหม เกณฑ์ที่ใช้ตรงนี้ก็คือการแยกสลาย การแยกสลาย อืม การแยกสลาย ธาตุตรงนี้แยกไม่ได้แล้ว แยกไม่ได้ ด้วยวิธีทางเคมีหรือทั่วๆไป แต่สารประกอบเนี่ยแยกได้ เออ สารประกอบแยกได้ แล้วธาตุเนี่ยก็ยังแบ่งออกเป็นอีกสามกลุ่มตามคุณสมบัติความเป็นโลหะ ก็คือกลุ่มที่เป็นโลหะ อะโลหะ แล้วก็กึ่งโลหะ กึ่งโลหะนี่ก็มีแปดธาตุ มีอะไรบ้าง โบรอน ซิลิคอน เจอร์เมเนียม อาร์เซนิก แอนติโมนี เทลูเนียม ฮอโรเมียม แล้วก็แอททีน เนี่ย นักเรียนจำได้เนาะ คราวนี้เราบอกว่าธาตุเนี่ยเป็นสารบริสุทธิ์เนื้อเดียวที่ไม่สามารถแยกสลายได้แล้ว มีการค้นพบธาตุหลายชนิด และมีการสร้างสัญลักษณ์ธาตุขึ้นมา เออ สัญลักษณ์ธาตุขึ้นมา สัญลักษณ์ธาตุ สัญลักษณ์ธาตุขึ้นมา สัญลักษณ์ธาตุ ลำดับวิวัฒนาวิวัฒนาการของสัญลักษณ์ธาตุ เริ่มต้นอันแรกเลยก็คือถ้าเป็นแบบรูปภาพคือใครอ่ะ ใครเป็นคนสร้างขึ้นมา จอห์นดันตัน ที่เป็นรูปภาพ จอห์นดันตัน <coughs> ถ้าเป็นแบบตัวอักษรก็ใครครับ โจนจาคอบเบอร์ซิเลียส จาคอบเบอร์ เบอร์ซิเลียส ตรงที่เป็นรูปภาพอ่ะนักเรียนก็ไปจำนะ เทคนิคการจำที่ครูบอกให้จำอ่ะ กลมๆ แบ่งเป็นหนึ่งจุด แบ่งเป็น เอ่อ ดำหมดเลยเนี่ยอ่ะ แบ่งเป็นเอ่อรูปร่างคล้ายๆดอกไม้อ่ะอืมแล้วก็ดำๆอยู่ตรงเนี้ยเอออะไรธาตุอะไร กลมๆแบ่งเป็นหนึ่งส่วนกลมๆแบ่งเป็นสามส่วนกลมๆแบ่งเป็นสี่ส่วน อ่ากลมๆตรงนี้ออกซิเจน ไฮโดรเจนคาร์บอน ปรอท ตรงนี้อะไรเอ่ย กลมๆหนึ่งส่วน กลมๆหนึ่งส่วนตรงกับธาตุชื่อ ไนโตรเจนสามส่วน ฟอสฟอรัส สี่ส่วนกำมะถัน กลมๆมีตัวอักษรอยู่ข้างในกลมๆ I อันนี้เหล็กกลมๆ S Silver เงินกลมๆ Z สังกะสี กลมๆเอ่อ C ทองแดง หมดหรือยังเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด เอ่อทั้งหมดเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบสองธาตุหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด แล้วก็กลมๆอะไรอ่ะ L ตะกั่วอืม ใช่ไหม ส่วนสัญลักษณ์ธาตุที่เป็นตัวอักษรเนี่ยที่โจนจาคอบเบอร์ซีเลียสเขาเป็นคนคิดสัญลักษณ์ธาตุขึ้นมาอย่างข้อหนึ่งของนักเรียนก็เลยถามไปเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ท่านใดเสนอให้ใช้สัญลักษณ์ธาตุตัวอักษรแทนชื่อธาตุตอบเลยโจนจาคอบเบอร์ซีเลียสถ้าเป็นดันตันนี่เป็นรูปภาพ ซันเซอร์วิลเลียมฮาวีนี่ก็เป็นผู้ที่ค้นพบ การระบบการไหลเวียนเลือดในหัวใจรัตเทอร์ฟอร์ดนี่เป็นแบบจำลองอะตอม แบบจำลองอะตอม อืม แบบจำลองอะตอมนักเรียนจำได้ไหมแบบจำลองอะตอม เอ่อแบบจำลองอะตอม แบบจำลองอะตอม อะตอม ลักษณะทรงกลมในสมัยก่อนแบบจำลองอะตอมของของใครเอ่ย ทรงกลมดันตันกลมๆมีประจุบวกกับลบในปริมาณที่เท่ากันอันนี้ของใคร ทอมสัน กลมๆมีนิวเคลียสอยู่ข้างในเป็นโปรตอนกับนิวตรอนอิเล็กตรอนวิ่งรอบนอกนี่ของใครครับ รัตเทอร์ฟอร์ด กลมๆมีโปรตอนกับนิวตรอนอยู่ตรงกลาง อิเล็กตรอนวิ่งอยู่เป็นชั้นของระดับพลังงานวิ่งเป็นชั้นๆอันนี้ของใคร ของบอ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเป็นแบบ กลุ่มบอกอิเล็กตรอน อันนี้เป็นแบบกลุ่มบอกอิเล็กตรอน อืม นะ อ่ะ พอได้แล้วปั๊บ ลองไปทำโจทย์กัน ลองไปทำโจทย์ ทองแดงมีชื่อภาษาอังกฤษ copper ภาษาละติน ตามนี้ สัญลักษณ์ของธาตุทองแดงก็คือ ซี ยู กับข้อขอไข่ ข้อใดเป็นสัญลักษณ์ของธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กก็คือ เอฟ อี อลูมิเนียม เอ แอล ตะกั่ว พี บี ตอบข้อไหนเอ่ย ข้ององู ข้อใดเป็นสัญลักษณ์ของธาตุที่ถูกต้อง เอ่อ แซด เอ็น นี่ก็คือเป็นธาตุสังกะสี สังกะสี โซเดียมนี่ถูกต้อง เอ่อ P นี่ก็คือ ฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัส K โพแทสเซียม ตอบข้อขอไข่ อ่ะ หลังจากนั้นก็มีนักวิทยาศาสตร์จัดธาตุลงตารางธาตุ คนที่จัดธาตุลงตารางธาตุเนี่ย จัดธาตุ ลงตาราง ใครอะ เมนเดลีฟนะ จำชื่อเขาไว้ด้วย เมนเดลีฟ อืม อ่ะ ในตารางธาตุจะมีธาตุ ที่อยู่ในแนวตั้งก็คือหมู่ หมู่มีทั้งหมดกี่หมู่ สิบแปด หมู่ แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม ก็คือธาตุหมู่ A กับธาตุหมู่ B หมู่ B นี่เป็นโลหะ อัลคาไล หมู่ A นะ หมู่ B เนี่ยเป็นธาตุ ทรานซิชัน เออ ธาตุ ทรานซิชัน A ก็มีทั้งหมด เอ่อ แปด แปด หมู่ ก็คือ หนึ่ง ถึง แปด A ธาตุ ทรานซิชัน นี่ก็จะอยู่ตรงนี้นักเรียน อยู่ตรงกลางเนี่ย ตรงกลางตรงเนี้ย ทรานซิชัน ที่เหลือก็คือที่ไม่ใช่ครูไม่ได้ระบายสีเนี่ยก็คือกลุ่ม A กลุ่มนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย หนึ่ง A สอง A สาม A สี่ A ห้า A หก A เจ็ด A แปด A อันนี้เป็น แปด A ธาตุหมู่ แปด A นี่ก็จะเป็นธาตุที่เป็นก๊าซทั้งหมู่เลย เออ เป็นก๊าซทั้งหมู่เลย เวลาบอกตำแหน่งของธาตุเราก็ต้องบอกว่าอยู่หมู่ใดคาบใดเนี่ย ธาตุที่อยู่หมู่หนึ่งคาบที่สอง หมู่หนึ่งก็คือตรงนี้ คาบที่สองก็ตรงกับธาตุนี้เลยค่ะ ลิเธียม คอควาย ธาตุคลอรีน คลอรีนอยู่ไหนครับ อยู่หมู่อะไรครับ หมู่ที่สิบเจ็ด คาบที่หนึ่ง สอง สาม คาบที่สาม งองู ธาตุหมู่ใดจัดเป็นก๊าซเฉื่อยทั้งหมด ก๊าซเฉื่อยทั้งหมดก็คือ หมู่นี้เลยค่ะ ก๊าซ เนี่ย ก๊าซทั้งหมู่ อืม ก๊าซทั้งหมู่ หมู่ที่สิบแปด อ่ะ ต่อไป จากตารางธาตุเส้นที่มีลูกศรชี้ เส้นที่มีลูกศรชี้ก็คือเส้นนี้ เนี่ย เนี่ยคืออยู่ตรงบันไดของตารางธาตุ อันนี้เขาจะแบ่งธาตุออกเป็นด้านบนเหนือขั้นบันไดนี่ก็เป็นอะโลหะ ใต้ขั้นบันไดออกมานี่ก็เป็นโลหะ ที่อยู่ที่ขั้นบันไดก็เป็นกึ่งโลหะ เพราะฉะนั้นเขาแบ่งโลหะกับอะโลหะขอไข่ เอส บี อันนี้เป็นกึ่งโลหะ แอนติโมนี ธาตุอะโลหะข้อใดมีสถานะเป็นก๊าซ อืม ธาตุที่มีสถานะ เอ่อ คุณสมบัติของโลหะนักเรียนคงจำได้ นะ ที่ครูให้ท่องแข็งมันแน่นเหนียวนำ ทำปฏิกิริยากับกรดได้ก๊าซไฮโดรเจน ดังดีเดือดสูงยกเว้นปรอทที่เป็นของเหลว สังเกตดูว่าโลหะสถานะของแข็งทั้งหมด ยกเว้นปรอทที่เป็นของเหลว เพราะฉะนั้นนี่เขาถามว่าอะโลหะที่เป็นก๊าซก็คือให้นักเรียนจำง่ายๆ มีฟลูออรีน ออกซิเจน ไนโตรเจน คลอรีน แล้วก็ก๊าซเฉื่อย ก๊าซเฉื่อยก็คือหมู่แปด เวลานักเรียนจำง่ายๆ ธาตุที่มันเป็นสถานะก๊าซเลยจำง่ายๆว่าฝนคลอรีน ฝนคลอรีน ก๊าซเฉื่อย เนี่ย ทริคในการจำของครู ตอบเลยค่ะ ข้อไหนคะ กอไก่ ข้อใดเป็นสมบัติของอะโลหะ พอเราท่องสมบัติของโลหะได้ เราก็จะรู้ว่าอะโลหะอันตรงกันข้าม อย่างเช่นกอไก่เนี่ยผิวเป็นมันวาว ข้อเสียงดังกังวาน อันนี้เป็นโลหะ ทำปฏิกิริยากับกรดให้ก๊าซไฮโดรเจนในโลหะ จุดหลอมเหลวต่ำเมื่อเคาะไม่กังวาน อันเนี้ยไม่ใช่โลหะ ตรงกันข้ามอะโลหะและจุดหลอมเหลวจุดเดือดสูง อันนี้ก็เป็นโลหะ เขาถามอะโลหะ ไอตอบข้อคอควาย ธาตุใดเป็นโลหะทั้งหมด อ่ะ วิธีการง่ายๆ เช็คตัวที่ไม่ใช่โลหะออกเลย กำมะถันนี่ไม่ใช่ กำ อ่า คาร์บอนก็ไม่ใช่ กำมะถันไม่ใช่ กำมะถันไม่ใช่ ตอบเลยขอไข่ เหล็กเป็น ทองแดงเป็น สังกะสีเป็น โลหะ โลหะชนิดใดที่มีสถานะเป็นของเหลว ธาตุที่อยู่ในตารางธาตุนะ ธาตุในตาราง ที่เป็นของเหลว คือตัวนี้ครับ ปรอทกับโบรมีน ตัวที่มันเป็นโลหะชนิดของเหลวก็คือตัวนี้ ปรอทครับ ส่วนโบรมีนเป็นของเหลวแต่เป็นอะโลหะ ข้อที่สิบสี่ รังสีที่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มียาวความยาวคลื่นสั้น สั้นมาก ไม่มีมวล ไม่มีประจุ ไม่เบี่ยงเบนในระนาบไฟฟ้า ทะลุทะลวงได้ดีที่สุด เออ คืออะไร อัลฟานี่ประจุบวก เบต้าประจุลบ แกมมานี่เป็นกลาง ตรงนี้แหละค่ะ แกมมา โพซิตรอนนี่ไม่ใช่ สิบสี่ ตอบข้อคอควาย ข้อที่สิบห้า เขากำหนดให้การควบคุมแมลงทำให้แมลงตัวผู้เป็นหมัน อ่า หน้าที่ประโยชน์ของละ อ่า กัมมันตรังสี ใช้ในการถนอมอาหาร ยับยั้งการเจริญเติบโตจุลินทรีย์ ประโยชน์ของการถนอมอาหาร เออ ประโยชน์ของกัมมันตรังสี เปลี่ยนแปลงพันธุกรรมพืชได้พันธุ์ใหม่ ประโยชน์ของกัมมันตรังสี อืม ใช้เป็นเชื้อเพลิงในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยยูเรเนียมสองสามห้าประโยชน์ของกัมมันตรังสี การเปลี่ยนกลิ่นกับสีของอาหารอันนี้ไม่ใช่นะ เขาถามว่าข้อใดคือประโยชน์ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ตอบข้อคอควาย สิบหก ประโยชน์ของธาตุกัมมันตรังสีในข้อใดไม่ถูก โคบอลต์หกสิบใช้รักษาโรคมะเร็งใช้ในการถนอมอาหารนะถูกต้อง ไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่งตรงนี้ใช้ใช้ในการฉายรังสีนะ ฉายรังสีรังสีรักษา ไม่ใช่ตรวจวงจร ถ้าตรวจวงจรจะเป็นโซเดียมยี่สิบสี่ ข้อนี้ไม่ใช่ ยูเรเนียมสองสามห้าเป็นเชื้อเพลิง ถูกต้อง คริปตอนตรวจทำงานหัวใจถูกต้อง ข้อนี้ไม่ใช่ เราใช้ธาตุกัมมันตรังสี ใดในการคำนวณอายุซากพืชซากสัตว์ ใช้คาร์บอนสิบสี่คำนวณ ต่อไปนี่เป็นเรื่องอะไรเนี่ย หน่วยย่อยที่สุดของสารประกอบ สารประกอบเนี่ย ความหมายของสารประกอบก็คือเขาจะมีธาตุ มากกว่าหนึ่งธาตุ เออ เพราะฉะนั้นถ้ามีธาตุมากกว่าหนึ่งธาตุ จำนวนอะตอมก็ต้องมากกว่าหนึ่งอะตอมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหน่วยย่อยที่สุดของสารประกอบที่ยังคงรักษาสมบัติของสารได้ก็คือมีมากกว่าหนึ่งอะตอม เราเรียกว่าโมเลกุล อนุภาคมูลฐานที่สำคัญของอะตอมคืออนุภาคที่มีประจุบวก โปรตอน ประจุลบ อิเล็กตรอน แล้วก็นิวตรอนที่เป็นกลาง ตอบข้ององูเลยค่ะ สารที่มีอะตอมทั้งหมดเป็นชนิดเดียวกัน อะตอมทั้งหมดเป็นชนิดเดียวกัน นี่หมายถึงธาตุเดียว เราเรียกว่าอะไร เราก็เรียกว่าธาตุไง ถ้ามีธาตุเพียงชนิดเดียวเรียกว่าธาตุ ถ้ามีธาตุมากกว่าหนึ่งชนิด เราเรียกว่าสารประกอบ อืม มีจำนวนอะตอมหนึ่งอะตอมเรียกว่าอะตอม จำนวนอะตอมมากกว่าหนึ่งอะตอม สองอะตอม สามอะตอม สี่อะตอม เรียกว่าโมเลกุล อ่ะ คราวนี้เขาบอกว่าโมเลกุลใด อ่ะต้องมีมากกว่าหนึ่งอะตอมและ อันนี้มีสอง อ่ะใช่โมเลกุล อันนี้มีสาม อ่ะใช่โมเลกุล อันนี้ก็มีสาม อ่ะโมเลกุล เป็นโมเลกุลของสารประกอบ โมเลกุลของสารประกอบก็ต้องมีธาตุมากกว่าหนึ่ง เออ อันนี้มีหนึ่ง อันนี้มีธาตุเท่ากับหนึ่งธาตุ อันนี้มีธาตุสองธาตุ คือคาร์บอนออกซิเจน อันนี้มีธาตุสองธาตุ คือไฮโดรเจนกับออกซิเจน เพราะฉะนั้นขอไข่มีสองธาตุ สารประกอบ ขอไข่เป็นสารประกอบ คอควายเป็นสารประกอบ ตอบข้ององู ข้อใดเป็นสารประกอบ อ่ะ เธอก็ต้องดูว่ามีธาตุ มากกว่าหนึ่งธาตุ ออกซิเจนเนี่ยมีหนึ่งธาตุ ไนโตรเจนมีหนึ่งธาตุ คาร์บอนไดออกไซด์มีสองธาตุ เออ นีออนมีหนึ่งธาตุ เออ อันนี้มีสองธาตุเป็นสารประกอบ อืม แล้วยี่สิบสามสารประกอบที่มีสูตรนี้โครเมียมซัลเฟตประกอบด้วยธาตุอะไรบ้าง ซี อาร์ ซี อาร์ นี่ก็คือโครเมียม ตัว S คือกำมะถัน ตัว O คือออกซิเจน โครเมียมกำมะถันออกซิเจน ตอบข้อ ขอไข่ อ่ะ ต่อ เขาถามว่าจากข้อยี่สิบสามสารประกอบนี้มีจำนวนกี่โมเลกุล จำนวนโมเลกุล ดูตัวเลขข้างหน้า ตัวเลขข้างหน้า บอกจำนวนโมเลกุล ห้ามลืม มีไหม ถ้าไม่มีแสดงว่า ถ้าไม่มี แสดงว่าเท่ากับหนึ่งโมเลกุล อ่ะ อันนี้คือหนึ่งโมเลกุล ถูกต้อง ถูกต้อง มีธาตุโครเมียมตรงนี้ เลขสองข้างล่างบอกจำนวนอะตอม สองอะตอม กำมะถันอยู่ในวงเล็บ วงเล็บที่สาม กำมะถันก็เลยมีเท่ากับ สามอะตอม ออกซิเจน ออกซิเจนในวงเล็บมีสี่ แล้วทั้งหมดคูณสาม ก็เท่ากับสิบสองอะตอม รวมกัน สิบสองบวกห้าก็เป็นสิบเจ็ด อืม ง่ายๆ ข้อยี่สิบห้า แอมโมเนียมฟอสเฟตกับโซเดียมซิลเวอร์ซัลเฟต มีจำนวนอะตอมต่างกันเท่าไหร่ ต่างกัน นักเรียนก็คำนวณอะตอมของอันนี้ และอันนี้เรามาลบกัน อ่ะ อันนี้มาดู เออ สูตรโมเลกุลของเขา เอ็น เอช สี่ วงเล็บ สาม พี โอ สี่ อ่ะ มี N ไนโตรเจน ในวงเล็บคือ ในวงเล็บหนึ่ง ทั้งหมด สาม ไฮโดรเจน ในวงเล็บ สี่ ทั้งหมด สาม ฟอสฟอรัส เท่ากับ หนึ่ง ออกซิเจน เท่ากับ สี่ รวมกันเป็นเท่าไหร่เนี่ย ห้า ยี่สิบ อะตอม อีกท่า อีกสารประกอบหนึ่ง โซเดียม ซิลเวอร์ ซัลเฟต อ่า มีโซเดียม สาม ซิลเวอร์ หนึ่ง กำมะถัน สอง ออกซิเจน หก รวมกัน เป็นเท่าไหร่เนี่ย ห้า หก สิบสอง ต่างกัน ต่างกันเท่าไหร่ ยี่สิบ ลบ สิบสอง เท่ากับ แปด อืม อนุภาคของสสารสถานะใดเคลื่อนไหวได้ง่ายที่สุด สารมีสามสถานะ อืม สารมีสามสถานะที่ตอนนี้นะที่เรียนอยู่อ่ะจริงๆมันมีสี่สถานะแหละ ของแข็งอยู่ชิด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 กันอย่างนี้ ของเหลวต้องอยู่ห่างๆ ก๊าซฟุ้งเลย อ่ะ อันไหนเคลื่อนที่ได้เร็ว ได้ง่าย ก็ต้องตอบว่าก๊าซ อืม ข้อไหนอ่ะ กอไก่ ขณะที่น้ำแข็งกำลังหลอมเหลว อุณหภูมิจะเป็นยังไง อุณหภูมิก็จะคงที่ อุณหภูมิที่คงที่เขาเรียกว่าจุดหลอมเหลวของน้ำแข็งนี่ ตอบได้สองข้อเลย ขณะน้ำเดือด อุณหภูมิของน้ำก็คงที่ เราเรียกอุณหภูมิของน้ำที่คงที่ตอนเดือดเราเรียกว่าจุดเดือดของน้ำ จุดเดือดของน้ำนี่เท่ากับเท่าไหร่นักเรียน หนึ่งร้อยองศาเซลเซียส จุดหลอมเหลวน้ำแข็งเท่าไหร่ ศูนย์องศาเซลเซียส เวลาเขียนกราฟนะนักเรียน กราฟนะ ตรงนี้พิกัดศูนย์ศูนย์นะ นี่อุณหภูมิ อ่ะ อืม จุดหลอมเหลวของน้ำแข็ง น้ำแข็งอะปกติอุณหภูมิจะติดลบ เป็นก้อนน้ำแข็งอะ ฟืบ นะ พอเขาจะหลอมเหลวเป็นน้ำแข็ง อุณหภูมิเขาก็จะ อ่ะ ปกติอุณหภูมิก็ติดลบอย่างงี้ พอเขาจะล้อมหลอมเหลวไปเป็นน้ำนะ อุณหภูมิก็จะคงที่ที่จุดหลอมเหลวคือศูนย์ พอเป็นน้ำหมดปั๊บ อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นอย่างนี้ พอถึงจุดเดือดปั๊บอ่ะ ก็คือที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยอ่ะ อุณหภูมิก็จะคงที่อย่างนี้อีกทีหนึ่ง นักเรียนดูดีๆนะ เนี่ยน้ำแข็งนะ นี่น้ำนะ หนึ่งร้อยองศาเซลเซียส จุดหลอมเหลวอยู่ตรงนี้นะเนี่ย ศูนย์องศาเซลเซียสนี่นะ เออ ก็ถามว่าข้อใดเป็นกราฟแสดงจุดหลอมเหลวของน้ำแข็ง ก็ต้องเป็นแบบรูปนี้ดิ ที่มันต้องอยู่ที่ที่ที่จุดตรงนี้ ถูกไหม มันไม่มี ก็คือต้องเป็นรูปนี้ มันก็ต้องเป็นรูปนี้ อย่างนี้ ใช่ไหม มีไหม ไม่มี เออ ก็ตอบแบบนี้ โอเคไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นแนว นักเรียนกูจะบอกให้ ในแบบฝึกหัดที่ครูแจกให้ในชีตอ่ะ มันจะคล้ายๆในนี้เลยนะ นักเรียนลงไปดูในนั้น คาดว่า อืม ฝาแฝดข้อสอบค่ะ โอเคนะคะ เจอกันคลิปต่อไป เจอกันบทต่อไป ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีกับการสอบทำคะแนนได้เต็มได้ทุกวิชาสมกับดังที่ตัวเองตั้งใจนะคะ ใครอยากได้สี่ขอให้ได้สี่นะ ทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ